ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พงเพชรก็จะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง การตัดกำไรขาย นะครับ การตัดกำไรกำไรขายและนำกำไรนั้นมาซื้อเหรียญเพื่อทำกำไรต่อคือซื้อเหรียญอื่น และต่อจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งซื้อ ที่เหรียญที่เราต้องการจะทำกำไร แต่ว่าการตั้งราคาไว้นั้นเนี่ยเราตั้งราคาไว้ ให้ราคาต่ำกว่าราคาหน้ากระดานเทรด เพราะว่าอะไรครับ เราต้องการที่จะซื้อถูกขายแพงถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการซื้อถูกขายแพงเนี่ย เราก็จะต้องตั้งราคาไว้ต่ำกว่าหน้ากระดานเทรด ทีนี้เรามาดู history ของเหรียญเหรียญ Dogecoin นะที่พงเพชรได้ซื้อไว้ นะครับ ที่พงเพชรได้ซื้อไว้เมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ การซื้อครั้งนี้เป็นซื้อเป็นการซื้อเพื่อเอ่อเป็นตัวอย่างในการสอนถึงเรื่องการตั้งราคาซื้อ เหรียญ Dogecoin เพราะช่วงนั้นเหรียญ Dogecoin มันกำลังตกนะครับ จะเห็นตัวเลขได้ว่า พงเพชรซื้อไว้ที่ราคาดูตัวเลขให้ดีนะครับ ดูตัวเลขช่องล่างสุดนะครับ buy buy dot Dogecoin นะของวันที่ ของวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซื้อไว้ตอน สี่ทุ่ม สิบสาม สิบสามจุด สามหนึ่ง วินาที ซื้อไว้ ร้อย Dogecoin ดูที่ราคาก่อนครับ ซื้อไว้ที่ราคา อ่า ห้าบาทสี่สิบเจ็ด นะครับ ซื้อไว้ได้ทั้งหมดเนี่ย เอาเป็นราคาทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท พงเพชรซื้อไว้ใน จำนวน ร้อย ร้อย Dogecoin ตัว ตัวข้างล่างเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมื่อวันที่ สิบห้า เหรียญ Dogecoin ราคามันขึ้น นะครับ เหรียญ Dogecoin ราคามันขึ้นไปถึง เจ็ด บาท แต่ด้วยความที่ พงเพชรห่วงที่จะ ถึงเวลาสอน User หรือสอน เอฟ ซี ที่สนใจในเรื่องคริปโตในวันนั้นนะครับ กว่าจะขายได้ก็ขายในราคาที่ หกบาทสิบหกสตางค์ นะครับ อันนี้เป็นการตัดกำไรขายนะ ตัดกำไรขาย นะครับ ตัดกำไรขาย จะเห็นได้ว่าพงเพชรขายออกไปแค่ ดูคำดูที่คำว่าโซครับ โซ ขายออกไปแค่ สิบเจ็ด Dogecoin นะครับ สิบเจ็ด Dogecoin ในราคา หกบาทสิบหกสตางค์ ต่อ หนึ่ง Dogecoin นะ ได้เงินกำไรมา หนึ่งร้อยสี่ บาท นะครับ จากที่พงเพชรซื้อไปเนี่ย เอ่อ ห้าบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ นะ ก็ได้กำไรนิดหน่อยไม่มากเพื่อเป็นตัวอย่าง ทีนี้ ทำไมถึงจะต้องตัด กำไร ขายออกมา ทุกคนครับ ถ้าเราปล่อยกำไรที่มันขึ้นมาขนาดนี้ เราคิดหรือว่า เราคิดหรือว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆ พงเพชรบอกเราว่า ดอทคอย มันขึ้นไปที่ เจ็ด บาท แต่พงเพชรมาขายทันตอนที่ หกบาทสิบหก สตางค์ นะ มันเกือบจะร่วงลงไปเหลือ ห้า บาทแล้ว นะครับ ใครที่โชคดีขายได้ตอน เจ็ด บาทก็กำไรแน่นอน กำไรแน่นอน ทีนี้เรามาดูครับ เรามาดูกันครับว่า เอ่อ เมื่อเราขายไปแล้วเนี่ย ดอทคอย ที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับ ที่อยู่กับเรา เหลืออยู่เท่าไหร่ ให้ดูก่อนนะครับ ดอทคอย ที่เราถือครองไว้นะครับ ดอทคอย ที่เราถือครองไว้ มีทั้งหมด แปดสิบสาม ดอทคอย เห็นไหมครับ เพราะพงเพชรตัด ตัดกำไรไปทั้งหมด สิบเจ็ด ดอทคอย แต่ตอนนี้ ดอทคอย มันราคาตกลงมานะ ดอทคอย ตกลงมาที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูในหน้ากระดานให้นะครับ นะ จะสังเกตได้ว่าเงินจำนวนข้างล่างเนี่ย ที่ ดอทคอย นะครับ มันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท นั่นคือ นั่นคือราคาของมันเนี่ย ยังไม่ต่ำกว่าราคาที่เราซื้อไว้คราวที่แล้ว เราซื้อไว้ที่ ห้าบาทสี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ตอนนี้ ดอทคอย ราคาเท่าไหร่ครับ ดอทคอย ราคา ห้าบาท ห้าบาทแปดสิบ ตังค์ นะ ห้าบาทแปดสิบ ตังค์ นั่นคือเรา ที่เราขายไปเนี่ย มันยัง ราคามันยังตกลงมา ไม่ถึง ไม่ถึงแนวรับ ที่เรา take off ออกไป ไม่ถึงแนวรับ นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าเรายังสามารถใช้เงินทำงานต่อไปได้ นะครับ เรายังสามารถใช้เงินทำงานต่อไปได้ ทีนี้ ไอ้เหรียญที่ขายออกไปเนี่ย เหรียญที่ขายออกไปเนี่ย เราจะเอาเงินไปทำอะไร เงินที่ขายได้ออกไปร้อยกว่าบาท เราไปหาเหรียญ ที่มีชาติตระกูลดี หรือเราดูแล้วเนี่ย เอ่อ white paper ดี แพลตฟอร์มดี ดูกราฟอะไรก็แล้วแต่ เป็นที่นิยมนะ เอ่อ การตลาดเขาใช้ได้ มีนักลงทุนมาลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เหรียญที่พงเพชรอยากจะลงทุนก็คือ ไอ โอ เอส นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ไอ โอ เอส กันนะครับ ดูที่ iOS พงเพชรได้ตั้งราคาซื้อไว้ที่ นะ ตอนนี้เหรียญมาราคาเท่าไหร่ เหรียญมาราคาที่ หนึ่ง บาท ตอนนี้ iOS เหรียญราคา หนึ่ง บาทนะครับ แต่พงเพชรตั้งราคาไว้ พงเพชรตั้งราคาไว้ต่ำกว่าทุน นั่นคือ เก้าสิบห้า สตางค์ แต่พงเพชรตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ ตั้งไว้ตั้งแต่ วันที่ สิบแปด วันที่ สิบแปด ก็คือเมื่อวานนี้ ในช่วงเวลา ห้าทุ่ม แต่ถึงณบัดนาวถึงในช่วงเวลานี้ เหรียญก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ เหรียญก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งราคาซื้อใหม่ ให้มันเป็นราคาปัจจุบัน นะ โดยเราจะต้องกดที่ปุ่ม cancel เห็นไหมครับ กดที่ปุ่ม cancel นะ พอ cancel ตรงนี้ไป หรือภาษาคริปโตเคอเรนซีเขาเรียกว่า stop loss นะครับ stop loss อ่ะ เราก็กดไปครับ cancel ออกไป มันก็จะเป็น dialog box ขึ้นมาว่าถามแล้วว่ายืนยันการยกเลิกนะ คุณตกลงที่จะยกเลิกออเดอร์การซื้อหรือไม่ เราก็กดตกลง กดโอเคไป ยกเลิกสำเร็จโอเคไป หน้ากระดานนี้ก็หายไป เราก็ไปตั้งราคาใหม่นะ ตอนนี้ราคายืนอยู่ที่ ยืนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งบาท นะ ถึงมันหนึ่งบาท ทำไมมันก็ยังหนึ่งบาทอ่ะ ทำไมไม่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 ยืนไว้ราคาเดิม ไม่ตั้งราคาไว้ไม่ตั้งซื้อไว้ที่ราคาเดิม เพราะว่ามันผ่านไปเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว จะดีกว่าไหม ที่เรามาตั้งราคาซื้อใหม่ นะครับ ตั้งราคาซื้อใหม่ เราก็ตั้งราคากดไปที่ช่องซื้อนะครับ นะ ก็ยังอยากจะซื้อเหรียญที่ถูกกว่าทุน ถูกกว่าหน้ากระดาน ตอนนี้มันย่อลงมาละ เห็นไหมครับ ทางด้านบน ทางด้านบนเห็นไหม เหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า บาทนะครับ หรือ เก้าสิบเก้า สตางค์นั่นเอง เราก็ตั้งราคาซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า เหมือนเดิม นะ แล้วเรา ได้กำไรจาก Dogecoin มาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่ บาทนะ เราก็ ต้องการสักกี่เหรียญล่ะ ลองเข้าไปดูในราคา หนึ่งร้อยสี่ บาทนะ หนึ่ง ร้อยสี่ นะ หนึ่งร้อยสี่ บาท ที่เราได้กำไรมาเราซื้อหมดเลย นะครับ เราก็จะได้จำนวนเหรียญอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญ กดซื้อ สั่งซื้อ ยืนยันออเดอร์ ซื้อ iOS สร้างออเดอร์การซื้อ limit สำเร็จจำนวน เอ่อ หนึ่งร้อยสี่ บาท ราคา ศูนย์จุดเก้าห้า หรือ เก้าสิบห้า สตางค์นั่นเอง กดโอเคครับ ตอนนี้ราคาของเราการตั้งซื้อก็สำเร็จนะครับ การตั้งซื้อก็ซื้อในราคา หนึ่งร้อยสี่ บาท ตามกำไรที่เราได้กำไรมา แล้วจำนวนเหรียญนะครับ ราคาของเหรียญเราซื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า บาท จำนวนเหรียญได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า เหรียญ ได้ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญนะครับ ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ตอนนี้ที่หน้ากระดาน เด้งกลับมา หนึ่ง บาทละ ก็คอยครับ คอย ต่อจากนั้นนะครับ เราไปดูที่ wallet ของเรานะ พงเพชรได้ได้ได้โอนเงินเข้ามาในกระเป๋าเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ่อ ตอนนี้เหรียญ Dogecoin มันย่อลงไปหน่อย ถ้ามันไม่ย่อลงไปเนี่ย พงเพชรจะมีเงินอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ย รวมกันแล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ Dogecoin ด้วยนะครับ มันจะต้องจำนวนถ้าเหรียญไม่ย่อลงเนี่ย มันจะมีเงินจำนวนเต็มทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสี่ บาท ทำไม หนึ่งพันหกร้อยสี่ บาท เพราะเราได้กำไรจาก Dogecoin มาครับ แต่ทีเนี้ยเหรียญ Dogecoin มันย่อลง เงินของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย พงเพชรเคยบอกแล้วว่าถ้าเราลงทุนเนี่ย ลงทุนจำนวนลงลงทุนซื้อสกุลเงินใดสกุลเงินหนึ่ง อย่างเช่น พงเพชรซื้อ Dogecoin จะซื้อ ห้าร้อย แล้วก็โอนเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย เพื่ออะไรครับ ถ้า Dogecoin มันตกตอนที่เราซื้อ เราก็สามารถที่จะช้อนซื้อนะครับ จะช้อนซื้อในอันดับต่อไปได้อีก แต่ตอนนี้เหรียญมันยังทำงานได้อยู่ ราคาของ Dogecoin มันยังไม่ต่ำกว่าที่เราซื้อไว้คราวแรกนะครับ ราคาของ Dogecoin มันก็ยังอยู่ที่ เอ่อ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบ นะครับ ห้าบาทแปดสิบ นะ ห้าบาทแปดสิบ เพราะฉะนั้น Dogecoin ที่เราถือครองไว้ แปดสิบสาม Dogecoin ถึงราคามันจะย่อลงมาเหลือไม่ถึง ห้าร้อย ละ มันก็หายไปเท่าไหร่เองครับ หายไปแค่ สิบเจ็ด บาท สิบเจ็ด บาทกว่าๆ เห็นไหมครับ ดูที่ Dogecoin นะ นะ ต่อจากนั้นทำยังไง ในเมื่อเราใช้เงินทำงาน เงินทุนของเรายังอยู่ที่ Dogecoin เตรียมที่จะ take off ขึ้นไป ทำกำไรต่อ เราก็ไม่เอาออก ไม่เอาออก ให้ถือครองไว้อย่างเงี้ยนะครับ ให้เทรดไว้อย่างเงี้ย เพื่อที่จะทำกำไรต่อนะ เพราะว่านักวิเคราะห์ หรือเทรดเดอร์มืออาชีพเขาบอกแล้วว่าหลังคริสต์มาสหรือในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย สัปดาห์หน้าเนี่ย ราคาเหรียญต่างๆจะก็จะเริ่มขยับขึ้น ทีนี้เงินที่เราโอนมา พันห้าร้อย เราได้กำไรไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่ บาท เราซื้อ iOS ไปแล้ว ที่เหลือ ที่เหลือพงเพชรจะตัดก้อนที่สาม คือ ห้าร้อย ที่สามเนี่ยออกไปนะ ไปหาเหรียญเพื่อลงทุนทำกำไรต่อนะครับ พงเพชรเลือกที่ เอส เอ็น ที เอส เอ็น ที นะครับ เอส เอ็น ที ราคาของมันณตอนนี้อยู่ที่ สองบาท สองบาทสามสิบแปด สตางค์ เข้าไปดูครับ สองบาทสามสิบแปด สตางค์ เห็นไหมครับ ไปดูซิที่พงเพชรวางซื้อไว้ พงเพชรตั้งซื้อไว้อยู่ที่ สองบาทนะครับ พงเพชรตั้งซื้อไว้อยู่ที่ สองบาท ซื้อไว้เมื่อคืนนี้เองก่อนเที่ยงคืน ทีนี้เรามาทำการทำอะไรครับ เรามา Stop loss กัน เพื่อให้เป็นราคาปัจจุบันนะ เราก็กดปุ่ม cancel ไปครับ อืม นะ ราคาที่เราตั้งซื้อไว้ก็หายไปละ เราก็ไปตั้งซื้อใหม่ ดูราคาอยู่ที่ สองบาทสามสิบเก้า สตางค์ ถ้าเราจะซื้อลงซื้อเร็ว เราอาจจะย่อลงมาก็ได้นะครับ ย่อลงมาให้เหลือราคาอยู่ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ ตั้งซื้อเลยครับ ราคาซื้อ สองบาทยี่สิบ สตางค์นะ เราลงทุน ห้าร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ เราจะต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ลองใช้ทุนที่ ห้าร้อย นะครับ ถ้าเราใช้ทุนที่ ห้าร้อย เนี่ย เราจะได้ เอ่อ เราจะได้รับเหรียญทั้งหมดเนี่ย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบหก เหรียญ สองร้อยยี่สิบหก เอส เอ็น ที Coin นะ ตรงนี้เหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญ เอส เอ็น ที เนี่ย พงเพชรได้ดูแล้ว ดูแพลตฟอร์มแล้ว เป็นเหรียญที่ เอ่อ เขาจะทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การวางโทรศัพท์ หรือเทคโนโลยีเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ เกือบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ เป็นการดูแลระบบและวางระบบนะ ก็ทำการซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ กดซื้อ ยืนยันออเดอร์ นะเราก็มาดูที่ sorry history นะครับ นะ open order ซื้อที่ราคา สองจุดสอง บาท ก็คือซื้อราคาให้สูงขึ้นจากเมื่อคราวที่แล้วหรือเมื่อคืน เราจะได้เหรียญทั้งหมดเนี่ย สองร้อยยี่สิบหก เหรียญ ในราคาทั้งหมด ห้าร้อย บาท นะครับ เราก็ตั้งซื้อไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เงินทำงานเนี่ย ตอนเนี้ย เราแบ่งเงินมาทำงาน Dogecoin ที่เราเคยเทรดได้กำไร เราก็ปล่อยให้เงินทำงานไป ที่เราลงทุนไป ห้าร้อย แล้วเราเหลือไม้ที่สอง สมมุติว่า Dogecoin ยังร่วงลงมาอีก เราก็สามารถใช้ไม้ที่สองเนี่ยช้อนซื้อได้ นะครับ ช้อนซื้อได้ นะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วสัปดาห์หน้าไม่น่าเป็นห่วง ไม่น่าเป็นห่วง แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ในโลกของคริปโตเคอเรนซีเราก็อย่าประมาทนะครับ สรุปแล้วนะครับ ใน ส่วนของที่พงเพชรตั้งราคาตั้งซื้อไว้ใน Bitkub จากเงินลงทุนเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถลงทุนได้ถึง สาม สกุลเงิน ลงทุนแรก ลงทุนแรกนะครับ เหรียญแรกก็คือ Dogecoin นะ Dogecoin ลงทุนไปแล้วได้กำไรไปแล้ว ราคาเหรียญก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ เอ่อ ห้าบาทแปดสิบ ห้าบาทเก้าสิบ หรือ หก บาท ยังไม่ติดดอย ยังไม่ติดดอย เพราะว่าพงเพชรเริ่มซื้อที่ ห้าบาทสี่สิบเจ็ด นะครับ เงินมันยังทำงานของมันอยู่ เราปล่อยให้มันทำงานไป ที่ลง นะครับ ที่ลงเผื่อไว้อีกสองไม้ เราเหลือสำรองไว้หนึ่งไม้ อีกหนึ่งไม้ เราไปซื้อเหรียญ เอส เอ็น ที นะ เอส เอ็น ที ในราคา สอง สองจุด เท่าไหร่ครับ สองจุดสองศูนย์ บาท นะครับ สองบาทยี่สิบตังค์ ถ้ามันลงไปเราตั้งซื้อไว้ที่ สองบาทยี่สิบตังค์ ถ้ามันลงไปเมื่อไหร่เราก็ ซื้อสำเร็จนะครับ อีก หนึ่งร้อยสี่ บาท เราไปซื้ออะไรครับ เราไปซื้อ ไอ โอ เอส ที ตอนนี้มันย่อลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า สตางค์ละ นะ ถ้ามันลงไปที่ เก้าสิบ สตางค์ เราก็สามารถซื้อได้ นะครับ เราก็สามารถซื้อได้นั่นเอง นะ หรือมีใครขายที่มีใครเข้ามา เอ่อ มีใครเข้าเข้ามา เอ่อ ใช่ มีใครเข้ามาขายที่ เก้าสิบ ตังค์ เราก็สามารถ เรามัน balance เราก็สามารถได้เหรียญมามาทันที มาครองเต็ม มาถือครองทันที ครับ ก็จบ สำหรับเรื่อง การตั้งซื้อ การตัดกำไรมาตั้งซื้อ เหรียญใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งสกุลเงิน แล้วเอาทุนก้อนที่สามของ Dogecoin ซึ่งมันวางอยู่เฉยๆ ทำไมถึงเอาออกไป เพราะว่าเหรียญที่เราใช้ทำงานลงทุนไปที่แรกนี้เนี่ยนะครับ มันยังไม่ติดดอย แล้วดูลักษณะของเหรียญแล้ว ความน่าจะเป็นไป ในสัปดาห์หน้านี้ มันน่าจะ take off ขึ้นไปได้จากณแนวรับตอนนี้ นะครับ ก็ขอให้เป็นวิดีโอตัวอย่าง ที่ เรา ตัดกำไร จากการลงทุนมาลงทุนต่อ แล้วตัดไม้ที่สาม จาก เหรียญที่เราลงทุนไว้ มาลงทุนในสกุลใหม่หรือเหรียญใหม่เพื่อทำกำไรต่อไป การลงทุนครั้งนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราได้ประโยชน์ในการที่ลงทุนเพื่อสร้างกำไร จากสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีถึง สาม สกุลเงิน นะครับ ถ้ามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลงทุนพงเพชรก็จะทำเป็น YouTube และนำลงมาให้ เพื่อนสมาชิกที่สนใจได้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอตอบถัดไปครับ